แมนยูเปิดตัวอายเดน เฮเว่นปราการหลังดาวรุ่งที่ปฏิเสธต่อสัญญากับอาร์เซนอลเซ็นยาวถึงปี 2029 พร้อมรับเสื้อเบอร์ 26 ส่วนแพทริก ดอกูเตรียมเป็นแข้งใหม่อีกรายหลังบินมาตรวจร่างกายแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอนเฟิร์มคว้าตัวอายเดน เฮเว่นกองหลังวัย 18 ปีจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ หลังเจ้าตัวเลือกไม่ต่อสัญญากับปืนใหญ่และย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงแบบยาวๆจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2029 เจ้าหนูเฮเว่นเปิดใจหลังเซ็นสัญญาว่าผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ความฝันนี้เป็นจริงผมยังมีอีกหลายอย่างที่อยากประสบความสำเร็จและจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เฮเว่นได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังอนาคตไกลของอังกฤษเพราะเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลางแถมติดทีมชาติอังกฤษทั้งชุด U18 และ U19 ทำให้หลายสโมสรในยุโรปอย่างแมนยู บาร์เซโลนาและไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต่างให้ความสนใจ นอกจากเฮเว่นแล้วแมนยูกำลังจะได้แพทริก ดอกูแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กหลังบรรลุข้อตกลงกับเลเช่ที่ค่าตัว 30 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขอีก 5 ล้านยูโร โดยตอนนี้เจ้าตัวเดินทางมาตรวจร่างกายแล้วเหลือแค่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ